เอาละก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มาพบผม Bamesae TV กับเกม Five Nights at Freddy's นะฮะ กับ หมีหล่อหมีโหดนะฮะ ก็กับ part ที่แล้ว เราก็เจอกับหมีเต็มๆนะฮะ ก็วันนี้จะเราจะมาแก้แค้นนะฮะ เอา เรามาต่อกันในคืนที่สามเลยแล้วกัน ดึงดึงคืนที่สามเวลาเที่ยงคืนนะฮะ อ้าว ตอนนี้มาอยู่กับหมีเช่นเคย พี่หมี เอ้ยจะหายไปไหนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คงไม่มาไวขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ เอ้า เป็ดหาย พี่เป็ด เดี๋ยว ไม่ฟัง เงียบไป โอ้โห มาถึง คืนสามพี่หมีเอาเลยเหรอ วันนี้ผมจะมาอยู่รอดให้ได้นะฮะ ยังไม่อยู่นะฮะ อาจารย์ เอาแล้วครับ เอาแล้ว พี่หมีไอ้พี่พี่เป็ดโหด พี่เป็ดโอ้โหยังอยู่ยังอยู่ นะฮะท่านผู้ชม ก็สองคนนี้ก็ยังอยู่นะฮะ คืนนี้ใส่พี่เป็ดออกโรง เช่นเคยนะฮะก็เหมือนกับ พาร์ทที่แล้วเจอพี่เป็ดสอยเดี๋ยว เฮ้ย ยังครับยังครับเจอเฮ้ย หายไปอีกแล้ว เอาละ กล้องจอมปิดพัง เอาละท่านผู้ชมนะฮะ เอากลับมาแล้วครับ เออ ตอนนี้ก็ต้องระวังพี่เป็ดเอาไว้อาจารย์มาแล้วมาแล้ว ฮะ คราวนี้ก็ลกเช่นเคยนะฮะ โอ้โหมาเลย มาเลย ครับแบบนี้มาเลยนะฮะ อ้าว ไม่อยู่อ่ะเอาไปไหนแล้วท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวพี่เป็ดนะพี่เป็ดยังอยู่นี่นะ โอ้ยพี่เป็ด ยังยังอยู่ครับยังอยู่ที่เดิม โอ้โหพี่เป็ด เต็มเต็มฮะตรงหน้า เอาแล้วครับ เอาแล้ว เย็นไว้เอายังนะ นะฮะ อ่าก็ ผมต้องระวังครับอย่ากดปล่อยนะครับ เออถ้ากดบ่อยนะฮะแบบว่าคุณต้องไปดูใน part ที่แล้วกดไม่ติด อยากจะบ้าฮะเออสองสองตัวนี้ก็อยู่ที่เดิมนะฮะ นะครับเอ้ยได้หาย เอ้ย อ้าวโห มาเลย มาเลยครับแบบนี้มาเลย โอ้ยเฮ้ย ไป ปิดก่อน โอ้ย ไปยังครับไปยัง โอ้โห ครับไปแล้วครับไปนี้ ตอนนี้ก็พี่หมีกับ พี่อะไรเดี๋ยวก่อนพี่หมานะฮะพี่หมีกับพี่หมาก็อยู่ที่เดิม พี่เป็ดคืนนี้ออกโรงอย่างเดียวนะฮะก็มายืนจ้องหน้าผมเช่นเคย ตอนนี้ก็ <laughs> ใจพัดลมมันก็ดัง แปลกๆเนี่ย นะครับ อยู่ที่เดิมไหมครับน่าจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานไม่เป็นภาระของผมเอา นะฮะเออ ตอนนี้ อยู่ไหนกัน เอ้ย เออจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่เป็ดมานี่ จ้องหน้าจ้องหน้าเลย เอาละท่านผู้ชม เฮ้ย ก็ถึงคราววิกฤตเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เคอร์เลเบรดนะฮะเขาไปแล้วอ่านอะไรนะซีซีรีส์ ซีรีส์เบรดเหรอ ซีเออนะฮะอ่านผมไม่รู้เมื่อกี้เขาจะได้อ่านไม่รู้อัดเจ้ยหายเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไหมครับเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม มันหายไปไหนอ่ะพี่เป็ดเดี๋ยวสิ โอ้โหตอนนี้ก็ตีสามนะฮะ เราก็ต้องเออประหยัดแบตกันไว้ นะฮะ โอ้โหเต็มมาก เต็มหน้าเต็มตา แบบนี้ ขนลุกเลยนะฮะ โอ้โห แต่เราก็ยังไม่มาครับก็ยังจ้องหน้าเหมือนเดิมนะฮะ หายหมดเลย งานงอกแล้วครับพี่น้องครับ หายหมดเลยฮะ ไม่ทราบว่าหายไปไหนฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรไฟช็อต ไอ้ดังแกรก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  นะฮะ ตอนนี้พี่เป็ดก็มายืนจ้องหน้าเจ้าโหพี่หมี หมีหรือหมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โหแบบนี้อะขนลุกเลย โอ้ย พี่เป็ดไปแล้วนะพี่เป็ด พี่หมีพี่หมาพี่เหมออ๊ะจึ๊ด ตัวอะไร หมา หมาจิ้งจอกแน่เลยอ่ะ ตอนนี้ก็ โอ้โหรู้สึกเสียวๆเล็กน้อยนะฮะท่านผู้ชม อือหือ ไปแล้วครับรีบกดรัว พี่หมา พี่เป็ด โอ้โห มากันเต็มฮะ โอ้โห มาเลยแบบนี้มาเลย โอ้ย โอ้โหมาเลยนะฮะ คราวนี้ก็ตีห้าแล้วครับ พี่หมีพี่หมาก็ยังยืนเฝ้าอยู่นะฮะแล้วไม่ทราบว่า เดี๋ยว โอ้โห มาเลยฮะท่านผู้ชมนะคราวนี้ ใจเย็นนะครับ ตอนนี้ เพิ่งตีสี่นะฮะ เรากำลังเข้ากันเข้าเข้าครั่นเอ่อคืนที่ห้า ใจเย็นนะครับพี่หมีพี่เป็ด พี่หมานะ จะจิ้งจอกโอ้โห มาครบอ้าเดี๋ยวเฮ้ย กล้องวงจรปิด โอ้โห ตีห้าสักทีสิ เดี๋ยว ท่านผู้ชม ไปหมดเลยนะโอ้โหเต็มเต็ม เต็ม เต็มเลยนะเต็มหน้าจอนะฮะ อือชัดเจนนะฮะ ยิ่งกว่า เอช ดี คุณพระ ซัมมอนพักคงเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะฮะ อือหือ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตีห้าแล้วครับผู้ชม โอ้โหพี่หมีพี่พี่หมีหรือพี่หมา ตอนนี้มองใครไม่ถูกแล้วฮะ ใจเย็นนะครับ นึกถึง part ที่แล้วนะครับแบบมันกระโดดมาเลยอ่ะแล้วแบตเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้โห อือหืออ้าย โอ้โหไปเลย เยี่ยมมากครับ นาทีนี้ นะครับแหมไปปุ๊บไปปั๊บอ้า โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห อือหือ ไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ ผมนี่ ขาสั่นเลย โอ้ เมื่อกี้เกือบเลือกปุ่มไม่ถูกนะฮะ งานนี้ฮะพี่หมีพี่หมาพี่เป็ดพี่ไก่ โอ้เย่ อือหือ มันตื่นเต้นเร้าใจมากครับแบบ ขานี่แบบกระตุกเลย เอาละฮะ เรามาอยู่ในคืนที่เออสี่ อือหือว่าแบบมาถึงเก้าสิบเก้าไม่ร้อยเหรอ นะฮะ อยู่ครบครับอยู่ครบคราวนี้อยู่ครบมาเอ้ยเจ้ยเดี๋ยวเย็นไว้ครับ แม่ก็วิ่งมา โทรมาจัง เออไม่ฟังนะฮะ เอ้าโห บ้าเจ้าช่วยกล้วยปิ้งอบเนยกระเทียมดองมาครบ หายสองตัว คืนนี้พวกพี่ออกโรงกันหมดเลยเหรออือหือ นะฮะ เอาละ เอาละ โอ้ อือหือ ไปไหนกัน ไปไหนกันได้ เออหือ โอ้โห อือหือมาอะหืออะหือเลย เฮ้ยพักสักครู่ฮะ เฮ้ย ไอพวกนี้ก็น่ากลัวจัง ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ เราก็ ก็ เฮ้ยจะยังฮะท่านผู้ชม เหมือนจะตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ เออ โอ้ย ผมนี่แบบลุกเลยแขนหนาวเลยเลือดเดินปะเนี่ย โอ้ย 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 ตอนนี้ฮะ ตอนนี้พี่เป็ดโอ้โหพี่เป็ดมา คนอื่นๆตาหายหมดเลย พี่ พี่หมีมาแล้วเดี๋ยว เย็นไว้ครับ โอ้ โหมาเลย มาเลยครับ แบบนี้ครบ ครบเซต แบตเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โห แบบนี้คนหัวรุก ดีขนตูดเป็นลูกตามนะฮะ ไม่งั้นแย่แน่นั่งไม่ติดนะฮะ หืม ตอนนี้ก็ตีสองนะครับท่านผู้ชม ก็ใกล้ถึงเวลาอันสมควรแล้วไอ้ยัง เฮ้ยเจ็ดเดี๋ยว เดี๋ยว เสียงอะไร เสียงอะไรมา เย็นไปนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะฮะ ก็มันก็น่ากลัวแล้ว ก็ยังไม่มีใครนะครับ ตอนนี้แค่ตอนนี้นะ อ่าก็คืนที่สี่มันก็ อือหือผมนี่แบบ ขนลุกเลยอ่ะ แบบมันตื่นเต้นมากอาจารย์ โอ้โหมาครั้งนี้ละโอ้ยังครับ ไปครับยังไม่ไปอ่ะโอ้โห ผมปิด ผมปิดก่อนเลยอ่ะ อ่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ฮะ ตัวนี้ฮะก็ไม่มีครับ เสียงยังดังครับเมื่อกี้ตุ้ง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 นะอยากจะเดินสวนสนาม นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเงียบไว้ก่อน ประหยัดแบตไว้ครับตอนนี้ก็ตีสามแล้ว เราจะเข้าสู่คืนที่ห้าให้จงได้ นะครับผม โอ้ นะฮะตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมาหัวเราะ ตอนนี้ก็ ตีสามเช่นเคยนะฮะ แบตเราก็เลยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไร เห็นไหมครับ ผมปิดก่อนเลยไป จบการคืนที่สี่กับผม โอ้ย เจอจิ้งจอกหลอกถึงได้ไม่มีเสียงเท้าเลยนะฮะ อือหือ เอาละฮะท่านผู้ชมนะฮะผมก็ขอจบ part นี้ไว้ก่อนนะฮะไว้มาเล่นกันต่อ เออใน part หน้านะฮะสำหรับเออวันนี้ผมขอ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสำหรับ part นี้สวัสดีครับ